มาดูรูปแบบของสมการในข้อ 4 นะคะ ข้อ 4.35 กำลัง x เท่ากับ 4 ยกกำลัง x บวก 2 อันนี้มาในรูปของอะไรคะ exponential แต่นักเรียนเห็นไหมคะ เราไม่สามารถทำเลขยกกำลังให้มีฐานเป็นยังไงคะ เท่ากันได้ อันนี้ก็คือเป็นการที่เราจะต้องเอา log เข้ามาช่วยด้วยการ take log จริงๆเราจะ take log ฐานอะไรก็ได้นะคะ แต่เนื่องจากค่า log ที่เขาสร้างตารางค่าไว้จะเป็น log ฐาน 10 เราก็สามารถที่จะใช้ log ฐาน 10 ก็ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเรียนจะต้อง take log ฐาน 10 เสมอไปนะคะ เพราะนั้นเรา take log ทั้งสองข้าง เราก็จะได้ log 5กำลัง x อันนี้ฐาน 10 นะคะ ต่อไปครูจะไม่อ่านฐานนะคะ log 4กำลัง x บวก 2 หลังจากนั้นเราจะใช้สมบัติ log เพื่อที่เราจะดึง x ลงมา เราต้องการหาค่า x ใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราก็จะต้องพยายามดึง x ลงมาด้วยการอะไรคะ ดันเลขชี้กำลังเห็นไหมคะ 5กำลัง x นักเรียนก็ดันมาอยู่หน้า log เป็น x log 5 เท่ากับ x บวก2 log 4 ซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะ แจกนะคะ โดยเอา log 4 สมบัติการแจกแจงคูณได้ x log 4 และ เอา log 4 คูณ 2 ได้2 log 4 หลังจากนั้นเราก็ย้ายที่มี x ไปอยู่ด้วยกัน เพื่อที่จะดึงตัวร่วมให้เหลือ x เดียวนะคะ เราก็ดึงตัวร่วมได้ x คูณกับ log 5 ลบ log 4 แล้วเราก็ย้ายมาเราก็จะได้ค่า x นะคะ ก็คือ log 2กำลัง 4 ก็ ใช้สมบัติเป็น 4 คูณ log 2 ส่วน log 5 ลบ log 4 เห็นไหมคะ log 5 ก็คือ 1 ลบ log 2 จำได้ไหมคะ เพราะ 5 คือ 10 หาร 2 เป็น log ผลหารก็เป็น log ลบ log แต่ log 10 คือ 1 เพราะนั้น log 5 เราสามารถหาได้จาก 1 ลบ log 2 นะคะ และลบด้วย log 4 4 คือ 2กำลัง 2 นักเรียนก็ดันเลขชี้มาเป็น2 log 2 เพราะนั้นนี้ก็เป็นคำตอบที่ถ้าเรารู้ค่า log 2 เราก็สามารถที่จะแทนค่าแล้วก็คิดออกมาเป็นคำตอบค่าของ x ได้นั่นเอง และถ้าเราเจออสมการที่ติด log นะคะ เรามีสมบัติโดยเราจะต้องพิจารณาฐานของ log เป็นหลัก ฐานของ log นั้นจะต้องมากกว่า 0 และไม่เท่ากับ 1 และตัวเลขหลัง log จะต้องเป็นบวก นั่นหมายความว่าถ้าอสมการของเราเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ก็หมายความว่าฐาน log เป็นยังไงคะ มากกว่า 1 วิธีการปลดเห็นไหมคะ มี log ด้านซ้ายกับ log ด้านขวา log ฐานเดียวกัน และเป็นฟังก์ชันเพิ่ม นักเรียนก็สามารถปลด log ซ้ายขวาโดย x เพิ่ม y ก็เพิ่มใช่ไหมคะ หรือ x 1ที่มากกว่า เห็นไหมคะ ค่า log มันก็จะมากกว่า เพราะว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม หรือเราจำง่ายๆว่าเวลาเราปลดล็อกเครื่องหมายจะเหมือนเดิม เหมือนกับตอนที่เราปลดอสมการ exponential และถ้าฐานที่มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 ซึ่งเป็นฟังก์ชันลด เวลาปลดล็อก ค่า y ที่มากจะมาจากค่า x ที่น้อย x น้อย y มาก เห็นไหมคะ y มากก็คือ x น้อย นั่นก็หมายความว่าเราต้องทำไมเครื่องหมายอสมการคะ กลับเครื่องหมายเวลาเราปลดล็อกนั่นเอง มาดูข้อ 5.1 สมการ exponential แต่เราพบว่า 5 กำลัง x มากกว่า 27 นักเรียนเปลี่ยน 27 เป็น 3 กำลัง 3 นั่นหมายความว่าเราเห็นแล้วว่าเราไม่สามารถทำเลขยกกำลังให้มีฐานเป็นยังไงกันคะ เท่ากัน เพราะนั้นวิธีการแก้ปัญหาเรามาแก้ด้วยการ take log นั่นหมายความว่าเราลองมาดูซิว่าเราไม่ใช้ log ฐาน 10 ในที่นี้เราลองมาเลือกใช้ log ฐาน 5 มันมีเหตุผลนะคะ ที่เวลาเรา take log ฐาน 5 เข้าไปเห็นไหมคะ นักเรียนก็ take log ฐาน 5 แต่เลขชี้ 3 นักเรียนก็เตะมาด้านหน้าเป็น 3 log 3 ฐาน 5 แต่เลขชี้ x นักเรียนปลดลงมา นักเรียนก็จะได้ x log 5 ฐาน 5 ซึ่ง log 5 ฐาน 5 ได้ 1 ก็ทำให้นักเรียนได้ค่า x เลย เท่ากับ 3 log 3 ฐาน 5 นะคะ เลขชี้ดันมาข้างหน้าเข้าใจนะคะเสร็จแล้วนักเรียนจะตอบ 3 คูณ log 3 ฐาน 5 แต่ถ้าเรียนอยากคิดเลขนักคณิตศาสตร์ได้สร้างตาราง log ฐาน 10 ไว้ทำให้เราใช้สมบัติของการเปลี่ยนฐาน log เห็นไหมคะ log x ฐาน b เป็น log x หาร log b อันนี้คือ log ฐานอะไรนั่นเองคะ ฐาน 10 เราก็จะพบว่า x จะมากกว่า 3 log 3 หาร log 5 ซึ่งค่า log พวกนี้นักคณิตศาสตร์มีค่านะคะ หรือเครื่องคิดเลขก็สามารถที่จะบอกได้ว่า log 3 เท่าไหร่ log 5 เท่าไหร่ แต่เป็นทศนิยมนะคะก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขเราก็จะตอบค้างเอาไว้ในรูปติดล็อก ลองมาดูข้อ 5.3 log x มากกว่าลบ 3.5 อันนี้เป็นอสมการล็อก นักเรียนก็ปลดล็อกนะคะโดยอย่าลืมว่านี่คือล็อกฐาน 10 นักเรียนก็เปลี่ยนลบ 3.5 เป็น ลบ 3.5 คูณกับล็อก 10 ฐาน 10 ก็คือ 1 นั่นเองเราปลดเพื่ออะไรคะให้ซ้ายติดล็อกและขวาติดล็อกนักเรียนก็ดันลบ 3.5 เด้งขึ้นไปเป็นเลขชี้กำลังให้กับ 10 นักเรียนก็จะได้ด้านขวาเป็นล็อก 10 กำลังลบ 3.5 ด้านซ้ายก็ติดล็อกนักเรียนปลดล็อกออกอย่าลืมว่าฐาน 10 เวลาปลดล็อกอสมการทำไมคะไม่เปลี่ยนเครื่องหมายได้ x มากกว่า 10 ยกกำลังลบ 3.5 นะคะเงื่อนไขยังต้องดูจำนวน x จะต้องทำไมกว่า 0 มากกว่า 0 แต่ 10 กำลังลบ 3.5 exponential range เป็นยังไงคะ 10 ยกกำลัง y จะไม่มีค่าติดลบเพราะนั้นคำตอบก็คือช่วงเปิดอะไรคะ 10 กำลังลบ 3.5 ถึง infinity นั่นเอง มาดู 5.5 นะคะ เรามีล็อกลบล็อกนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนล็อกลบล็อกเป็นอะไรคะล็อกผลหารนั่นเองนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะปลดล็อกเลยก็ได้นะคะแต่ที่เราสอนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะบอกให้มีล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วก็ปลดล็อกออกเวลาล็อกข้างเดียวเรานิยมในสมการแต่อสมการเรานิยมปลดล็อกทั้งสองข้างนะคะเพราะนั้น2ตัวเดียวเราก็เปลี่ยนเป็น2คูณกับล็อก 0.5 ฐาน 0.5 ล็อก a ฐาน a ที่คือ 1 เพื่อที่เราจะให้มีล็อกซ้ายล็อกขวาเห็นไหมคะเราเวลาที่เราทำเนี่ยเราจะปลดล็อก แต่เราต้องดูฐานเห็นไหมคะซ้ายมีล็อกขวามีล็อกฐานเดียวกันแต่ฐาน 0.5 เวลาปลดอสมการต้องทำไมเครื่องหมายคะเปลี่ยนเครื่องหมายจากค่าล็อกที่น้อยกว่า x ก็คือ y ที่น้อยกว่าค่า x จะทำไมกว่ามากกว่าส่วน 0.5 ก็คือเศษ1ส่วน2ยกกำลัง2ก็เลยได้เศษ1ส่วน4นะคะเราจะแก้สมการด้วยการคูณไขว้นะคะทำไมเราคูณไขว้ได้คะตามหลักแล้วสมการ x บวก1เราไม่รู้ว่าเป็นบวกหรือลบแต่เนื่องจาก x บวก1ทำไมคะเป็นตัวเลขหลังล็อกเรามั่นใจได้เลยว่า x บวก1เป็นบวกเพราะนั้นเมื่อเอา x บวก1คูณตลอดสมการเครื่องหมายจะไม่เปลี่ยน นะคะนี้นักเรียนต้องระมัดระวังนิดหนึ่งอันนี้ทำได้นะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็เอา4คูณ x ได้ 4x เอา4คูณ2ได้8นักเรียนย้ายตัวแปรไว้ฝั่งตัวแปรได้ 3x บวกย้ายมาเป็นลบ8ก็เป็น 3x มากกว่า ลบ7 x เดียวเป็นยังไงคะมากกว่าลบ7ส่วน3แต่นักเรียนอย่าเพิ่งได้คำตอบนะคะเพราะว่า x ที่มากกว่าลบ7ส่วน3นั้นจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข ที่เวลาแทนแล้วตัวเลขหลังล็อกต้องเป็นบวกนั่นหมายความว่าอะไรคะ x บวก2ต้อง มากกว่า0 x ต้องมากกว่าอะไรคะลบ2นะคะและ x บวก1ต้องทำไมคะมากกว่า0นั่นคือ x ต้องมากกว่าใครคะลบ1เพราะนั้นมันก็จะมี x ที่มากกว่าลบ2และก็ x ต้องมากกว่าใครด้วยลบ1เพราะนั้นถ้านักเรียนตอบว่าอะไรคะ x ที่มากกว่าลบ7ส่วน3เวลาแทนช่วงนี้เห็นไหมคะมันต้องมากกว่าลบ1ลบ7ส่วน3คือ2กว่าใช่ไหมคะเพราะนั้นลบ2มันน้อยนะติดลบมากมีค่าน้อยเพราะนั้นมันอยู่ซ้ายสุดเพราะนั้นมันจะต้องตอบภายใต้เงื่อนไขที่ทำให้ x บวก2เป็นบวกก็คือ x มากกว่าลบ2 x บวก1เป็นบวกก็คือ x มากกว่าลบ1นั่นหมายความว่าคำตอบที่ตอบคืออะไรคะนักเรียนนะคะจะต้องตอบในช่วงเปิดลบ1ถึง infinity เพราะนั้นอย่ารีบเอาคำตอบตอบนะคะนักเรียนจะต้องตรวจคำตอบ โดยใช้สมบัติตัวเลขหลังล็อกต้องเป็นอะไรเท่านั้นคะจำนวนบวกเท่านั้น